อ่ะ
ก้าวไหมก้าวเปิดให้ดูปะ
เห็นหน้าใสๆแบบนี้ เดี๋ยวมีอะไรให้ดูคุณ คือ ผิวหน้าของคนอายุ 25 จ้า ถ้าแก่ตัวละเดี๋ยววันนี้หม่องพาเช็คสัญญาณเสี่ยงฝ้าระยะยาวมีอะไรบ้าง เกียมสมุดจดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะมาลองเล่นถามตอบจากภาพนี้ดูดีไหม คุณดูน้องน้ำหอมนะ ภาพเนี้ย เห็นแบบเนี้ยก็จะดูหน้าใสเกลี้ยงดีเหมือนไม่มีอะไรถูกปะคือน้ำหอมเป็นคนผิวขาวมากนะคะ เพราะฉะนั้นผิวด้านบนอาจจะยังไม่มองเห็นฝ้าหรอกแต่ถ้าอยากรู้ว่าผิวขาวแบบนี้มีปัญหาฝ้าซ่อนอยู่ไหมต้องใช้วิธีการสแกนให้ดูรูปเห็นปะตกใจเลยปะเยอะมากเนอะแปลว่ามีโอกาสที่ฝ้าจะปะทุขึ้นมาจากใต้ผิวเยอะมากคุณฝ้าเป็นอะไรที่มองด้วยตาเปล่ายังไม่เห็นนะคะเดี๋ยววันนี้มาที่กลไกการเกิดฝ้าคร่าวๆกันก่อนจุดเริ่มต้นของคนที่เป็นฝ้าโดยส่วนใหญ่ก็คือเวลาที่เราไปออกแดดแบบออกเยอะๆอะนะเมลาโนโซมที่อยู่ใต้ผิวจะผลิตเมลานินนะผลิตตอนแรกเนี่ยเขาจะยังไม่ส่งขึ้นมาที่ด้านบนคุณแต่จะค่อยๆใช้เวลาเพื่อส่งเม็ดสีผิวสีคล้ำเนี่ยขึ้นมาด้านบนเพื่อให้เราเห็นเป็นกระฝ้านะคะซึ่งฝ้าปกติเป็นอะไรที่รักษาไม่หายขาดนะทำได้แค่ทำให้จางลงแต่คราวนี้ก่อนที่จะเกิดฝ้าขึ้นมาจริงๆเนี่ยค่ะมีสัญญาณอะไรบ้างไหมที่เราสามารถที่จะสังเกตได้แล้วรีบรักษาเลย 1. ถ้าเป็นคนที่ผิวแห้งขาดความชุ่มชื้นผิวมีโอกาสที่จะระคายเคืองได้ไวอันนี้ผิวอักเสบง่ายไวต่อแสงไวต่ออนุมูลอิสระไปสะกิดผิวจับผิวใดๆเกิดโอกาสที่ผิวจะคล้ำและเกิดฝ้าได้ง่ายข้อ 2 หน้าบางนะคะสาเหตุบ้านเราเจอเยอะเลยก็คือไปใช้ครีมที่มีส่วนผสมของสารอันตรายปรอทไฮโดรควิโนนต่างๆผิวก็จะถูกกระตุ้นด้วยแสงแดดง่ายขึ้นโอกาสที่จะเกิดฝ้ามากกว่าคนปกติแน่นอนดังนั้นทางที่ดีเลยถ้าเราจะปกป้องผิวจากการเกิดฝ้าก็ต้องเลือก active ที่ช่วยลดการเกิดฝ้าและ support ผิวไปพร้อมๆกันถ้าคุณที่ยังไม่รู้ว่าเราต้องใช้อะไรยังไงสกิน แคร์อะไรใดๆมอง recommend ตัวนี้เลยเป็นอะไรที่รีวิวรอบที่ล้านแปดรีวิวบ่อยมากถูกและดีเป็นครีมทาฝ้าของเมลามี่นะชื่อเต็มๆก็คือเมลามี่ Anti Melasma Perfect White Serum and Spot Corrector นะคือมาช่วยจบฝ้าซ้ำซากกระจุดด่างดำแบบ 4 in 1 อะคือยับยั้งลดเลือนบำรุงป้องกันกลไกที่ 1กับกลไกที่ 2หมองพูดแบบมัดรวมกันตลอดเลยคือมาช่วยยับยั้งแล้วก็ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนี่แหละค่ะสารตัวดังของเขาจำไว้ให้แบบขึ้นใจได้เลยคุณก็คือเมลาทิน X นะอันนี้เป็นสารเอกสิทธิ์เฉพาะของเมลามี่เลยนะคะเป็นงานวิจัยจากเกาหลีที่สามารถยับยั้งการผลิตเม็ดสีรวมถึงยับยั้งการส่งผ่านเม็ดสีเมลานินได้ดีกว่าอาวูตินถึง 80 เท่า เสริมมาด้วย Botanical Extract Complex B ก็คือสารสกัดที่ทรงพลังจากธรรมชาติเนี่ย5ตัวเอามารวมกันอันนี้ก็จะมาเสริมฤทธิ์ตัวเมลาทิน X อีกทีหนึ่งกลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ผิวดูใสดูเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะตัวแรกเลยก็คือไนซินาไมด์จริงๆเขาก็จะไปเสริมฤทธิ์กับสาร 2 กลุ่มแรกที่ว่านะก็คือสามารถไปลดการเกิดเม็ดสีผิวรวมถึงยับยั้งการส่งผ่านเม็ดสีผิวได้มีไฮยามาด้วยใส่เป็นตัวโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะก็มาทำให้ผิวชุ่มชื้นกลุ่มที่4เนี่ยจะเป็นการปกป้องผิวจากแสงแดดคุณจริงๆเขามี SPF 20 นะก็คือมีฟิลเตอร์กันแดดมา2ตัวเป็นวันสบายๆไม่ได้ค่อยได้ไปเจอแดดไม่ได้ออกไปไหนมากมายทาแค่เมลามี่อย่างเดียวก็จบแต่ถ้าจะต้องออกแดดยังไงซะครีมกันแดดก็ต้องทาทับนะคะเมลามี่ ไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน สามารถจัดการฝ้าสะสมใต้ผิวให้ลดลงสามารถลด UV spot ลงได้ด้วย อ่อนโยนต่อผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็ใช้ได้นะ เพราะว่าคนที่ตั้งครรภ์ก็จะมักจะมีปัญหาฝ้าเกิดขึ้นนะคะ ในกรณีที่เป็นฝ้าที่ถูกกระตุ้นด้วยการสร้างเม็ดสีผิวเนี่ยค่ะ อันนี้ช่วยได้ โดยภาพรวมก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์คนที่มีปัญหาผิวหมองฝ้ากระ โดยที่ไม่ได้ไปรบกวนผิวหน้าด้านอื่นๆนั้นคุณ อย่างไม่กระตุ้นสิวไม่กระตุ้นการอุดตัน แล้วก็ไม่ได้ไปทำร้ายเซลล์เม็ดสีผิว เพราะฉะนั้นไม่เกิดด่างขาวแน่นอน แล้วก็ไม่มีสารผลัดเซลล์ไม่ทำให้หน้าบาง เนื้อครีมอันนี้หม่องก็โชว์บ่อยแล้วนะจริงๆสีขาวขุ่นนะคะ เป็นเนื้อครีมมันคุณเกลี่ยง่าย หลังใช้ก็ค่อนข้างจะชุ่มชื้นผิวได้ดีนะคะ แต่ไม่เหนอะหนะ คือหลังทาเสร็จตบด้วยครีมกันแดดแล้วก็แต่งหน้าได้เลย สามารถใช้ร่วมกับ สกินแคร์ routine ไม่ว่าจะเป็นส กินแคร์เซตสิวหรือว่าเซตรักษาฝ้าหรือลดริ้วรอยใช้ด้วยกันได้หมดเลย แล้วก็หม่องแนะนำให้ทาเช้าเย็นเลยนะ ส่วนตัวหม่องรีวิวไปกี่ครั้งละหยิบกลับมาใช้ตลอดนะคะ กี่ปีเราไม่รู้อะก็ต้องยอมรับว่าโอเคนะคะ เป็นอีกหนึ่งส กินแคร์ลดฝ้าที่หม่องชอบ คุณที่ยังไม่เคยใช้อาจจะสตาร์ทจากไซส์ 8 กรัมหรือ 15 กรัมได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะเอาให้คุ้มก็คือไซส์ 35 กรัมไซส์ใหญ่ไปเลยนะสำหรับคนที่ใช้บ่อย สามารถไปดูช่องทางการสั่งซื้อที่เพจของเมลามี่ได้เลย ใครที่เป็นแฟนคลับเมลามี่อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาส์มอยกันนะคะ ใช้ได้ผลยังไงเผื่อเพื่อนๆอยากจะลองใช้ตาม และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องGURUCHECK วันนี้เรียมองไปแล้ว